ตอนนี้เราอยู่ภายในตัวมณฑปนะฮะวัดโปรดเกศ ตัวมณฑปเนี่ยทำหน้าที่เป็นประธานของวัดโปรดเกศนะครับซึ่งเป็นลักษณะพิเศษโดยปกติทั่วไปเนี่ยวัดเนี่ยอาจจะมีตัวพระเจดีย์หรือพระปรางเป็นประธานแต่ที่วัดโปรดเกศเนี่ยจะใช้ตัวมณฑปที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทนะครับตัวมณฑปเนี่ยคงสร้างขึ้นพร้อมๆกับการสร้างวัดตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. 2365 นั่นนะฮะก็คงจะสร้างไล่กันมาตั้งแต่โบสถ์วิหารแล้วก็ตัวมณฑปที่วัดโปรดเกศเนี่ยมีความพิเศษก็คือว่ามีขนาดค่อนข้างใหญ่เป็นมณฑปที่ตั้งอยู่กลางน้ำด้วยตัวผังของมณฑปเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสตั้งอยู่ในสระน้ำตัวตรงกลางเนี่ยจะเป็นมณฑปประธานสูง2ชั้นนะครับภายในคือที่เรายืนอยู่เนี่ยก็คือจะทำเป็นห้องแปดเหลี่ยมแล้วก็ตรงกลางประดิษฐานรอยพระพุทธบาทส่วนขึ้นไปด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตัวเจดีย์ประธานซึ่งมีลักษณะเป็นรูปแบบเจดีย์ทรงเครื่องอยู่บนฐานย่อไม้20และตัวเจดีย์ประธานของมณฑปอันนี้เนี่ยทั้ง4ด้านเนี่ยก็จะทำเป็นซุ้มคูหาเป็นซุ้มจรนำยื่นออกมามีพระพุทธรูปยืนประทับอยู่ทั้ง4ด้านนี่คือส่วนที่เป็นประธานของตัวมณฑปขยับลงมาในวงนอกเนี่ยก็จะมีทำเป็นกำแพงแก้วสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับที่มุมของกำแพงแก้วทั้ง4เนี่ยจะทำเป็นเจดีย์ทรงเครื่องขนาดเล็กบนฐานย่อมุมไม้12อยู่ตั้งอยู่ทั้ง4มุมส่วนบริเวณกำแพงแก้วส่วนอื่นเนี่ยก็จะมีศาลาลายเล็กๆอยู่7หลักตั้งโดยรอบของตัวกำแพงแก้วนี้จะมีลักษณะออกแบบเป็นเก๋งจีนการทำมณฑปรอยพระพุทธบาทตั้งอยู่กลางสระน้ำเป็นประธานของวัดเนี่ยถือว่าเป็นลักษณะพิเศษเฉพาะที่หาไม่ได้จากที่ไหนของวัดโปรดเกศมากๆนะฮะก็ถือเป็นจุดเด่นสำคัญมากของวัดแห่งนี้